ที่เรามีบุญ บุญบันดาลให้เราได้มาปฏิบัติธรรม เพื่อถอนตนออกจากทุกข์ภายในวัฏสงสารนี้ ใครไม่ภาคเพียรพยายาม คนนั้นก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เอาใครอยากจมอยู่ในทุกข์นี่ก็ ให้สนุกนอนสนุกกินไป ใครเบื่อทุกข์ในวัฏสงสารอันนี้แล้วก็ ตั้งใจลงไป มันก็มีสองทางเท่านี้แหละ ถ้าใครอยากวกเวียนอยู่ในโลกนี้ก็เอาเกียจคร้านไป มันก็มีสองทางเท่านี้เองเนี่ย อุปมาเหมือนอย่างลูกนก ลูกนกนี่แม่มัน กกแล้วมัน แตกไข่ออกมาเป็นตัว ธรรมดาลูกนกไม่ใช่ว่ามันจะแข็งแรงเสมอกันหมด บางตัวก็แข็งแรงกว่า บางตัวก็ยังอ่อนแออยู่ ตัวใดมันแข็งแรงก่อนมันมีปีกมีขน ขามันแข็งมันก็บินไปก่อน ตัวใดปีกอ่อน ปีกยังไม่ปง ขนยังไม่งอก ขาก็ยังอ่อนอยู่ มันก็ยังบินไปไม่ได้ จะต้องอาศัยมารดาเลี้ยงไปก่อน จนกว่าจะมีปีกแข็งขาแข็ง จะงอยปากแข็งหากินเองได้ ก็จึงไปหากินโดยลำพัง อันนี้ฉันใด ผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ช่วยแนะนำสั่งสอนไปก่อน เพราะอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ อินทรีย์ยังไม่แก่กล้าพอที่จะพึ่งตัวเองได้ ทุกคนต้องให้คิดอย่างนี้ อย่าไปคิดว่า อืม เราก็รู้ข้อปฏิบัติเหมือนกัน เราก็มีความสามารถ เราไม่ต้องพึ่งใคร ผู้ใดคิดอย่างนั้นแล้ว แสดงว่า ชิงสุกก่อนห่ามโบราณท่านว่า นั่นแหละ ตนยังไม่มีความรู้ความฉลาดอันเพียงพอแล้วก็จะ ปลีกตัวออกไปอยู่โดดเดี่ยวโดยลำพังอย่างนี้ มันไม่สมเหตุผล ว่าชีวิตของผู้นั้นมันจะเจริญไปได้ในศีลในธรรม ในบุญกุศล ส่วนมากก็มีตั้งแต่ เสื่อมไปนั่นแหละเท่าที่เห็นมา ยิ่งคนสมัยทุกวันนี้แล้วก็ยิ่ง วาสนาบารมีมันน้อย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึง ช่วยตัวเองไม่ค่อยได้ ต้องอาศัยผู้อื่นช่วยพยุง ช่วยชักช่วยจูง ก็จึงพอดำเนินไปได้ ทุกคนมันต้องคิด คำนึงถึงบุญบารมีของตัวเองว่ามีมากน้อยเพียงใด ต้องรู้ตัว เมื่อรู้ว่าบุญบารมีของตนยังน้อยอยู่ อย่างนี้แล้วก็ต้องเอาสิ พยายามสั่งสมให้มันมากๆเข้าไป อันมันจะมากได้ก็เพราะอาศัยการกระทำนี่แหละ บุญบารมีทั้งหลายนั่นนะ ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วจะให้อินทรีย์บารมีมันแก่กล้าขึ้นเองนั้นไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการกระทำบุญก็ดีบาปก็ดีตลอดถึงมรรคผลธรรมวิเศษ ใดๆก็ดี มันย่อมเกิดขึ้นจากการกระทำโดยแท้ นา มีอยู่แต่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่ได้ข้าวอย่างนั้นแหละ สวนมีอยู่ไม่ลงมือปลูกผลหมากรากไม้ลงไปมันก็ไม่ได้รับผล อันนี้ฉันใดกายวาจาใจมีอยู่ แต่ไม่ ปลูกศรัทธาความเชื่อลงในใจ เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่นะ ไม่ปลูกลงให้ แน่นหนาในจิตใจล่ะ เมื่อความเชื่อมัน มีน้อยหรือไม่มีความเพียร พยายามที่จะสั่งสมกุศลคุณงามความดีมันก็มีไม่ได้ คนจะภาคเพียรพยายามไป ได้นั่นก็เพราะอาศัยความเชื่อนี่แหละเป็นกำลังอ่ะ เชื่อว่าการทำอย่างนี้นะ มันจะเป็นทางพ้นทุกข์จะเป็นหนทางไปสู่ความสุข อันเป็นแก่นสารแน่นอนทีเดียว เชื่อในใจอย่างนี้แล้วมันก็ภาคเพียรแล้ววันนี้นะ ในขณะที่ภาคเพียรพยายามอยู่นั้นก็เป็นผู้มีสติ ถ้าเพียรไปโดยปราศจากสติสัมปชัญญะ ความภาคเพียรนั้นมันก็ผิดบ้างถูกบ้างไปอย่างนั้นเนี่ย บางทีอาจจะผิดมากกว่าถูกก็ได้ เพราะว่ามัน มันขาดสติสัมปชัญญะแล้วโดยมากก็มักจะ มีความคิดความเห็นไปผิดทางไป ดังนั้นแหละ เมื่อมีความเพียรพยายามไปก็ต้องมีสติกำกับด้วย สติแปลว่าความระลึกได้ คือระลึกเข้ามาหากาย ระลึกเข้ามาหาใจนี่ เอาสติเข้ามาปกครองจิตอยู่ภายในนี่นะ เมื่อจิตนี้หากว่ามีสติหยั่งเข้าไป ปกครองไป ประคับประคองอยู่ภายในแล้วมันไม่ค่อยดิ้นรนไปที่อื่น มันก็มักจะสงบอยู่ภายใน ไม่ค่อยจะถูกตัณหามัน จูงไปตามประสงค์ เพราะว่า สติมันเข้าไป ประคับประคองจิต ให้สงบไม่ให้ดิ้นรนทะเยอทะยานอยากได้ อะไรต่ออะไรในโลกนี้ นี่แหละการกระทำนะให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าการกระทำอุบายแยบคายในใจไม่ใช่เหมือนอย่างว่าไปทำนาทำสวน ต้องออกกำลังกายต้องตะขุด หัวไม้ไงหัวตอ ต้องคลาดต้องไถ อะไรต่ออะไร กลากกำลำบากหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินอย่างนั้นไม่ใช่นี่ เราจะนั่งอยู่ที่ไหน จะเดินไปก็ดียืนอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดี ก็มีสติสัมปชัญญะระลึกถึง กายระลึกถึงใจนี่อยู่เสมอ นี่ กายนี่นะมันเป็นของเราหรือของเขาหรือหรือไม่ใช่ ก็ต้องมันกรวดให้รู้ความจริง ของร่างกายนี่อยู่เสมอ ไม่เช่นนั้นแล้วจิตนี่มันก็หลงอ่ะ มันจะไปหลงสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของของตนนั่นแหละ หวงแหนไม่อยากให้ใครด่าว่าติเตียน ไม่อยากให้มันเจ็บไข้ได้ป่วย ที่สุดก็ไม่อยากให้ตายง่าย หวงไว้อยู่ คันเมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังแล้ว จิตนี้มันก็มีแต่ทุกข์แต่โศกแล้วบัดนี้ ตรอมใจนะ เพราะว่าทีแรกไม่นึกไม่คาดไม่ฝันว่ามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ความสำคัญว่ามีตัวมีตนนะ สำคัญว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนแล้ว เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังแล้วมันก็เป็นทุกข์แหละ ดังนั้นเนี่ยพระบรมศาสดา จึงให้เอาสติมาตั้งไว้สี่ฐานนี่นะ ตั้งไว้ที่กาย ตั้งไว้ที่เวทนา ตั้งไว้ที่จิต ตั้งไว้ที่ธรรมารมณ์ อย่าเอาสติไปตั้งไว้ในที่อื่น เมื่อเอาสติมาตั้งอยู่ที่กาย เพ่งกายนี่มันก็เห็นแจ้ง ในร่างกายนี่ตามเป็นจริงได้ คือเมื่อเพ่งดูจริงๆแล้วมันไม่มีเขาไม่มีเราอยู่ในนี่ เราก็กำหนดรู้ตามสภาพความจริง แล้วส่วนเวทนานั้นก็ต้องกรวดกา หมายความว่าถ้าไม่กรวดกาแล้วมันจะหลง มันจะหวั่นไหวเมื่อเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้น ก็จะต้องเสียอกชกใจไป โทมนัสคับแค้น เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้นก็จะเพลินจะเมา จะไม่สามารถจะทำจิตให้เป็นกลางได้ เพราะมันหลงเวทนานี่ มันหลงสำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนน่ะ ดังนั้นจึงต้องเอาสติเข้าไปเตือนจิต นี้ให้กำหนดรู้ว่าเวทนานี่ ไม่ไม่มีตัวมีตนเราเขาอะไรเลย สักแต่ว่าสมมุติกันว่าเอาเฉยๆ ความจริงก็มีแต่สังขารนั่นแหละ มันปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไป เวทนานี่มันเกิดจากผัสสะ ความสัมผัสระหว่างกายกับจิตนี่นะ ถูกต้องกัน เมื่อร่างกายนี่มันวิบัติมันก็ สัมผัสกับจิตนี้อย่างรุนแรงก็ทำให้เกิดความรู้สึก ไม่ปกติ ปวนปั่นหวั่นไหวไปมา อันนี้เราท่านเรียกว่าทุกขเวทนา เมื่อร่างกายนี้ยัง ปกติอยู่ยังไม่แปรปรวนเต็มที่ สัมผัสกายกับจิตนี้มันก็อ่อนละมุนละไม ไม่ค่อย โลดโผน มีความรู้สึก เป็นปกติไป อันนี้แหละท่านเรียกว่า สุขเวทนา เวทนาทั้งหมดนี่ทั้งอุเบกขาเวทนาหมดนี้ก็ เราก็เอาสติเข้าไปกำหนด กรวดตราดูให้มันรู้ลักษณะอาการ ของเวทนาเหล่านี้ตามเป็นจริง เพราะว่าจิตใจคนเราเนี่ย มันทุกข์โทมนัสหวั่นไหวไปมายังไง มันก็หวั่นไหวกับเวทนานี่แหละความจริงนะ แต่คนเราไม่ค่อยได้คิดหรอกไม่ได้ ไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาคิดดู คันว่าทุกข์ก็ทุกข์ไปอย่างนั้นแหละ ก็ร้องไห้คร่ำครวญ ไปต่างๆนานาอยู่อย่างนั้นนะ ไอ้ซึ่งจะเอามา สติน้อมสติ สัมปชัญญะเข้าไป เข้ามาภายในนี่มาเพ่ง ดูความจริงของทุกขเวทนาต่างๆหมดนี้ ไม่ไม่ทำอ่ะเมื่อไม่ทำมันก็ไม่รู้อ่ะนั่นเนี่ย ผู้ใดทำผู้นั้นก็รู้ชัดตามเป็นจริงนะ เพ่งดูแท้ๆแล้วไม่มี ไม่มีเขาไม่มีเราอะไรอยู่ในนี้ เมื่อมันรู้ชัดอย่างนี้มันก็ไม่ถือมั่น มันจะเกิดทุกขเวทนาสุขเวทนาอุเบกขาเวทนาอะไร ขึ้นมาจิตนี้ก็ไม่หวั่นไหวไปตามแม้ดวงจิตเองก็เอาสติเข้าไปควบคุม เอาไปเตือนตน จิตนี่มันก็สักแต่ว่าธรรมชาติรู้เท่านั้นเอง เราจะไปค้นหาตัวตนไม่มีอยู่ในจิตนั่นนะ มีอยู่ไหนล่ะลองคิดดูสิ ที่มันเป็น ก้อนเป็นหน่วย เหมือนอย่างภูเขาเรากอนี่มีเหลือจิตอ่ะ ไม่มี นั่นนะ มันก็เป็นนามธรรมอันหนึ่งที่ไม่มีรูปร่าง มีแต่ความรู้สึกนึกคิดเท่านั้นเองนะ ไม่ใช่อื่นไกลอ่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลใดไม่เพ่งพิจารณาแล้วมันก็หลงว่าจิตจิตเราเลยแบบนี้นะ จิตของเราอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ จิตของเราอยากโกรธคนโน้นอยากเกลียดคนนี้ อยากรักคนนั้น อยากได้คนนี้ มาเป็นคู่ครองมาเป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ อะไรหมู่นี้ก็ ก็เป็นเช่นนั้นแหละเมื่อเมื่อไม่มีสติคุ้มครองนะ มันก็ไหลไปตามกระแสของตัณหานั่นแหละ เพราะมันเคยไหลมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนแล้วนี้เรื่องมันนะ ทางเส้นนี้นะ จิตนี่มันเดินมาไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพแล้ว พิจารณาให้มันเห็น แล้วมันก็ไม่เห็นพ้นทุกข์ไปได้นั่น เงียบ หาอุบายแยบคายเพ่งพินิจดูสิ เหตุที่มันจะได้มาเกิดอีกอยู่นี่ก็เพราะมันอยากนั่นแหละ เมื่อมันอยากแล้วมันก็ยึดถือความอยากอันนั้นไว้มันก็เป็นตัวกรรม เป็นชนะกกรรม นำให้มาเกิดอีกนี่มันเป็นอย่างนั้น แต่เกิดมาชาตินี้แล้วมาพบพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังไม่สามารถที่จะลงมือปฏิบัติ ตามคำสอนของพระองค์ เพื่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา ก็ไม่ทำ เมื่อไม่ทำก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้แล้วมันก็ปล่อยวางคำว่าเขาเขาเราเราไม่ได้ก็ติดอยู่ในแค่สมมุตินั่นแหละติดอยู่ในบัญญัตินั่นแหละมันก็เมื่อติดอยู่ในสมมุติมันก็เท่ากับว่าติดอยู่ในทุกข์นั่นแหละ เพราะพระศาสดาทรงตรัสว่าสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด แม้ธรรมารมณ์ที่เกิดกับจิตใจก็เหมือนกันนะ มันก็ไม่มีรูปมีร่างไม่มีตัวตนอะไรไม่น่าหลงเลย แต่คนเราก็ไปหลงความคิดตัวเองนั่นแหละ อ่าถ้าตนคิดดีขึ้นมาก็ปลื้มอกปลื้มใจ ถ้าไปคิดถึงเรื่องชั่วร้ายก็คับแค้นใจ โกรธขุ่นเคือง ทุกโศกในภายในจิตใจ เมื่อคิดถึงเรื่อง ผิดหวังต่างๆมา ก็เป็นทุกข์เป็นโศก อยู่ในจิตใจนั้น อันที่เป็นทั้งนี้ก็เพราะมันหลงธรรมารมณ์หลงความคิดตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่อื่นไกลอะไร ถ้าใครไม่หลงความคิดตัวเองแล้ว มันก็ไม่ทุกข์ไม่โศกอะไร เพราะว่า เรื่องต่างๆที่จิต เอามาคิดมาปรุงแต่งอยู่นั้นส่วนมาก เป็นเรื่องในอดีต เรื่องในอนาคตนั้นก็มีอยู่หรอกแต่ว่า น้อยกว่า เรื่องในอดีต ดังนั้นไปไปยึดเอาเรื่องในอดีตมาปรุงมาแต่งวิตกวิจารอยู่ มันก็หมายความว่าธรรมารมณ์นั่นเองเนี่ย หมายความว่าธรรมที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจนั่นนะ ที่เป็นบุญก็มีเป็นบาปก็มีที่ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็มี อย่างนี้แหละบางทีก็ไปนึก เอาเรื่องที่น่าเกลียดน่าชังมา วิตกวิจารอยู่เหมือนกันเดียวว่านั้นเรื่องที่เป็นบาปแล้วนะนะ มันไปนึกเอาเรื่องที่เป็นบาปเป็นกรรมมา มาวิตกวิจารอยู่ในใจ วิตกเข้าไปเท่าไรบาปนั้นมันก็ยิ่งมีกำลังกล้าขึ้นเท่านั้น สุดท้ายมันก็บันดาลให้คนเราทำชั่วได้ทำบาปได้ เมื่อมันคิดไปในเรื่องบาปหนักๆเข้านะ นั่นแหละสาเหตุที่คนเราจะได้ทำบาปนะ ก็เพราะว่าจิตนั้นมันคิดไม่หยุดไม่ยั้งนะ มันไม่ ทวนกระแสจิตเข้าไปภายในเพ่งพิจารณาดู ว่าความคิดเช่นนี้นะมันเป็นบุญหรือเป็นบาป ควรคิดหรือไม่ควรคิด ถ้าคิดไปแล้วมันนำสุขมาให้หรือมันนำทุกข์มาให้ มันไม่ได้คิดนะคนเราไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามาคิดเรื่องมันนะ มีแต่ส่งจิตไปข้างหน้านุ่นหน้าเดียวเลย จะไม่ให้ได้ประสบความทุกข์ความโศกอย่างไรแล้วคนเราอ่ะ อันนี้แหละคำว่าลงมือทำนะ พึงพากันเข้าใจ จิตมันคล้องอยู่ในสิ่งใด หาอุบายมาสอนมันให้มันปลดมันปล่อยมันวางลง นี่เรียกว่าการกระทำอุบายแยบคายในใจ นี่แหละว่าเราทำงานทางใจนะทางกายนิ่งๆอยู่ซะก่อน ทางวาจาก็นิ่ง นั่นแหละ อันนี้เหลือแต่ทางใจทำงานทางใจ ตัวเองก็มาสอนตัวเองเข้าไป อยู่อย่างนั้นแหละ สอนตัวเองไปจนมันละความยึดความถือได้หมดนุ่น ถ้าตนเองยังละ ความยึดมั่นถือมั่นยังหลงไหลยึดมั่นถือมั่น เรื่องราวของโลกอันนี้อยู่ตราบใดแล้วเราก็ เราจะไปยุติอุบายแยบคายต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เลย ถ้าไปหยุดลงไป ใจนี้มันก็หลงยึดหลงถือมากมากขึ้นไปโดยลำดับ ความยึดถือมีมากเท่าใดความทุกข์ใจก็มีมากเท่านั้น มันก็เป็นอย่างนี้แหละคนเราถ้ารู้ตัวแล้วตื่นตัวได้แล้วก็ มันก็ดีนี่ มันก็จะมีได้อมเอาทุกข์เอาโรคเอาโศกภัย พิบัติอันตรายต่างๆไว้ในจิตใจ สิ่งใดที่มันไม่ดีไม่งามก็จะคลายทิ้งไปทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่า ทวนกระแสเข้ามาภายในนี่ เข้ามาให้มาเห็นศีลอยู่ใน ใจนี่ให้มาเห็นสมาธิอยู่ในใจนี้ ให้มาเห็นปัญญาอยู่ในใจนี้ อย่างนี้ อย่าไปเห็นอยู่ที่อื่นศีลสมาธิปัญญานะ ให้มาเห็นลงว่าศีลอันใดสมาธิก็อันนั้น สมาธิอันใดปัญญาก็อันนั้น ให้มันเห็นลงไปในปัจจุบันอย่างนี้ มันก็จึงมีกำลังได้นะศีลสมาธิปัญญานี่นะ ถ้าหากว่าเห็นมันกระจัดกระจายกันอยู่ข้างนอกโน่นอย่างนี้ไม่ได้ มันจะไม่มีกำลังเลยเพราะฉะนั้นแหละ พระศาสดาจึงได้ทรงตรัสว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าไม่ทำอะไรก็ไม่ได้อะไร หมายความว่าอย่างนั้นแหละ เมื่อไม่ได้อะไรก็เป็นคนเปล่าๆท่านเรียกว่าโมฆะบุรุษ แปลว่าบุรุษเปล่า ไม่มีกุศลคุณงาม ความดีอะไรอยู่ในจิตใจเลย จิตใจที่เป็นอย่างนั้นน่ะ ตายไปแล้วท่านว่าเป็นพวกสัมภเวสี หาที่เกิดไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีเหตุปัจจัยอะไร ที่จะให้ไปเกิด จะไปนรกก็ไปไม่ได้เพราะไม่ได้ทำชั่วอะไร จะไปสวรรค์ก็ไปไม่ได้ เพราะไม่ได้ทำดีอยู่เฉยๆนี่ มีแต่กรแล้วก็นินอยู่เฉยๆเนี่ย อย่างนั้นนะทำการทำงานก็ทำ พอได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอันนี้ไป วันๆเท่านั้นแหละแล้วถึงจะขวนขวาย ทำบุญทำทานอย่างนี้ก็ไม่แล้ว เขาไม่เชื่อนี่ไม่เชื่อว่าผลทาน จะอำนวยความสุขให้ คนเช่นนั้นเป็นคนหลงคนเมาเต็มที่เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ จิตวิญญาณนี่มันก็เป็นพวกสัมภเวสีละเล่ร่อนไปมาอยู่นั้นหาที่เกิดไม่ได้เลย เมื่อหาที่เกิดไม่ได้มันก็ไม่ได้สร้างบุญบารมีอะไรแหละทีนี้ นั่นแหละ เมื่อไม่ได้เกิดมาเป็นคนนะ มันจะเอาอะไรมาสร้างบุญบารมีล่ะ ดวงจิตนี่ มันมันจะมีบารมีแก่กล้าได้ ก็เพราะได้มาอาศัยร่างกายอันนี้ เมื่อได้อาศัยร่างกายเนี่ยก็จึงทำคุณงามความดีต่างๆได้ ดังที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้แหละ กราบไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ ก็ทำได้ พวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันกราบไหว้ได้ที่ไหนล่ะ นั่นแหละ กล่าวคำสรรเสริญ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ก็ก็กล่าวได้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง ที่เราทำวัดสวดมนต์กันอยู่นี่เนี่ย อันนี้เป็นคำกล่าว สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ว่าเป็นของบริสุทธิ์ผุดผ่องจริง เป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆไอ้คำที่เราสวดกันไปนั่นนะ เมื่อเรากล่าวยกย่องสรรเสริญพระคุณทั้งสามนี้ ก็เป็นบุญเป็นกุศลเลยวาจาที่กล่าวนั้นนะ เพราะไปยกย่องสรรเสริญท่านผู้วิเศษนี่ เราไม่ไปยกย่องคนพาลคนชั่ว หมายความว่าอย่างนั้นแหละ เรายกย่องคนดี ดีก็ดีจริงนะไม่ใช่ดีธรรมดา ดังนั้นแหละ พระศาสดาจึงได้ทรงตรัสว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ถ้าไม่ทำอะไรเสียเลยก็ไม่ได้อะไร ก็เป็นสัมภเวสีละตายไป หาที่เกิดไม่ได้ เพราะไม่มี บุญบาปอะไรพาไปเกิดเลย เมื่อใจมันคล้องอยู่สิ่งใดมันก็ไปวกเวียนอยู่ในสิ่งนั้น หวงอยู่แต่ในสิ่งที่มันเกาะมันคล้องนั่นแหละ นั่น ลองคิดลองวิจารณ์ดูให้ดี เห็นตามไหม ที่ชี้แจงแสดงมานี่ ไอ้เรื่องราวของชีวิตนะ ถ้าผู้ใดเห็นตามแล้วก็เอาแหละอย่าไปเกียจคร้าน อย่าไปติดแต่ความสุขเล็กน้อยๆอันนั้น สุขในการกินสุขในการนอน สุขในการ พูดกันคุยกันเล่น คนทั้งหลายนะมันชอบติดความสุขเล็กน้อยอันนี้แหละ มันถึงไม่ได้ทำคุณงามความดีอะไร ให้เจริญงอกงามขึ้นในตนได้ นั่นแหละมันจะไปเป็นสัมภเวสีอ่ะเตือนตนเข้าไป ในพุทธศาสนานี้ลองวิจารณ์ดู พระพุทธเจ้าไม่ได้ส่งเสริม ลัทธิอ้อนวอนบวงสรวงนั่น นั่นแหละ เพราะการบวงสรวงอ้อนวอนนั้นมันง่ายดีนี่ ไม่ต้องทรมานอะไรตนให้ลำบากก็ได้ เพียงแต่ปลูกโรงพิธีขึ้นแล้วก็ อ้าวแต่งตั้งเครื่องสักการะบูชา เข้าไป แต่พวกนับถือพระพรหมก็เอารูปพระพรหมมาตั้งแล้วก็ เซ่นสวงอ้อนวอน ขอให้พระพรหมนั้นมาช่วย อำนวยความสุขความเจริญให้แก่ตน ตัดตัดชีวิตไปเซ่นสวงบูชาเข้าไป นี่เขาทำกันมาตั้งแต่อดีตกาลนู่น เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นมาแล้ว พระองค์เห็นว่าการกระทำเช่นนั้นไม่เป็นทางพ้นทุกข์ เป็นทางไปสู่ทุกข์เพราะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็จึงพยายามแนะนำสั่งสอน ผู้กระทำเดินทางผิดเช่นนั้น ให้ละ ทางอันผิดๆนั้นเสีย คนเหล่านั้นเป็นคนมีบุญมีวาสนา เมื่อได้ฟังคำตักเตือน ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ตื่นตัวได้ ก็ละทิ้งลัทธิบวงสรวงบูชา เหล่านั้นเสีย มาลงมือปฏิบัติกายวาจาใจ ของตนเองนี่ให้บริสุทธิ์ผุดพอง จากกิเลสบาปธรรม อันนี้แหละเป็นทางพ้นทุกข์ได้โดยแท้ ถ้ายังพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานไม่ได้โดยเด็ดขาด ก็จะพ้นทุกข์อบายภูมิทั้งสี่ ตายแล้วก็ไม่ไปตกนรก ไม่เป็นเปรต ไม่เป็นอสุรกาย ไม่เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน นี่ เพราะอย่างนี้แหละ ที่พระศาสดาทรง ตรัสรู้แจ้งแทงตลอดนะ พระองค์รู้แจ้ง ในชีวิตความเป็นมาและความเป็นไป และความเป็นอยู่ของสัตว์โลกทั้งหลายนะ สรุปแล้วเลยว่าเป็นอยู่ด้วยการกระทำ การกระทำกรรมดีกรรมชั่วในอดีตนู่น มันติดตามมาส่งผลให้ในปัจจุบันนี้ การกระทำกรรมดีกรรมชั่วในปัจจุบันนี้ มันจะตามส่งผลให้ไปในอนาคตเบื้องหน้านู่น เนี่ยเรียกว่ากรรมดีกรรมชั่วนี่มันมันถ่ายทอดกันไปอยู่อย่างนั้นนะ ก็ดังที่เรา เห็น กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะ